สวัสดีครับ พบกับอ้ายดินดำเหมือนเดิมครับ วันนี้วันที่ 4โอ้โห ดูผลงานครับเบิ่งผลงานครับพี่น้องครับ โอ้ย นี่ผลงานอ้ายดินดำ อันนี้คือการ เฮ็ดเพาะเชื้อเห็ดนะครับ พี่น้องเป็นเชื้อเห็ดละโงกขาว นะครับนี่เบิ่งอันนี้ มา แปลว่ากำลังเริ่มได้ครับพี่น้องนี่ได้แล้วล่ะแต่หันเข้าถ่ายมันได้จัก15มื้อ14มื้อ15มื้อครับ ครับพี่น้องเขากลับมาคนในจักหน่อย แปลว่าเสื้อเดินดีครับเสื้อเดินดี อันนี้ละโงกขาวนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเข้มข้นขนาด กลิ่นหอมหอม กากน้ำตาล นะครับอันนี้ละโงกขาวถือว่าผ่านแล้วครับ มาบัดนี้ โอ้ อันนี้ละโงกขาวเนาะบัดนี้ อันนี้ละโงกเหลืองครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็ได้ถือว่าได้แล้วครับ 4 มือเขา นี่ครับอันนี้ละโงกเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับถือว่า ผ่าน นะครับ ละโงกเหลืองละโงกขาวผ่านแล้วนะครับพี่น้องครับคนเนี่ย นะฮะให้มันได้จัก14มื้อ15มื้อฮะสัก2 อาทิตย์ เขาก็จังเอาไปใส่ ต้นยางตระกูลยางหน้าตระกูลยางครับพี่น้อง บัดนี้ เห็ดร่วม อันนี้มีเห็ดทั้งเห็ดทานนะครับเห็ดน้ำหมาก ครับพี่น้องเด้อ กลิ่นหอมนี่ก็ถือว่าได้ครับนี่ ต้องถามต้องบอกสิครับพี่น้องว่าปีที่แล้วก็เคยเห็ดครับแล้วก็เอาไปลงให้ พี่น้องหลายคนมันสิประมาณปี2 ปีเด้อพี่น้องจังสิขึ้นนะครับเสื้อเห็ดเด้อจะใจฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ นะบางคนก็ใจฮ้อนมันยังคือบ่ขึ้นเด้อปีนึงแล้ว2 ปีแล้วนะ ก็ไปเอา เห็ดมาใส่เพิ่ม ต้องใจเย็นๆนะครับพี่น้องการเฮ็ดเสื้อเห็ด นะครับโดย เฉพาะเฮา คนที่ปลูกป่าเอาเสื้อเห็ดไปลง นะครับอันนี้ก็ไปลงแล้วก็ขุดให้มันได้ฮากแล้วจังลงฮะผู้ใดอยาก ได้ ถ่ายจักหน่อยครับให้มันได้ผลเต็มที่กันจังสิขายเหลืออีก ชุด2 ชุดสิเฮ็ดอีกสัก3 ถังครับแต่สิเป็นเห็ดตับเต่าเห็ดเผิงบ้านเฮานะครับเดี๋ยวกำลังหาซื้อเห็ดเถามาเฮ็ดอยู่นะครับถ้าติดตามครับสูตรอ้ายดินดำ ขอบคุณครับ